นี่ ไปไหนคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้อนฮานีจะพาทุกคนไปเที่ยวงานวันเด็กครั้งแรกของน้อนนะคะ นี่มาถึงแล้วที่โรงเรียนคลองนิน แล้วก็จัดไอติมไปก่อนเลย แล้วไปดูบนเวทีกัน จากโรงเรียนคลองนินแล้วน้องจะไปต่อที่สวนสาธารณะกับเพื่อนๆ ญาติๆ นะคะ นี่เลย น้องกำลังจะไปแล้วทุกคน และแล้วเราก็มาถึงแล้วทุกคน นี่ทุกคน น้องเข้ามาในงานแล้วงงหมดเลย เสียงดนตรีอะไร แล้วก็ข้างหลังมีลุงฝรั่งแอบมองน้องด้วย นี่นะคะทุกคน น้องก็มาถึงน้องก็งงๆ อะไร นี่พาฉันไปไหนนะคะ มานั่งที่ไหนอะไรยังไง แต่น้องก็มีแอปเปิ้ลให้กิน แอปเปิ้ลใหญ่มาก ใหญ่กว่าหัวน้องไปเลย ทุกคน และน้องก็ได้ของเล่นใหม่ด้วย ลูกโป่งมังกร นี่ไง อะไรก็ไม่รู้ ใครมาแย่งกันนะ
ไม่หรอก ไม่หรอกเลย โบ
และน้องก็เหนื่อยมากทุกคนกับชุดสวยไม่ไหวแล้ว ขอเปลี่ยนเป็นชุดมาลองกองแกง ชะละน้องกองแกงดีกว่า ให้ได้สบายตัวนะคะ ร้อนมากไม่ไหวแล้ว เหนื่อยเหนื่อยค่ะทุกคน และแล้วก็ได้เวลากลับแล้วนะทุกคน น้องกลับก่อน วันนี้สนุกและก็เหนื่อยมาก และวันนี้น้องก็เที่ยวทั้งวันเล่นทั้งวันสมกับวันเด็กนะคะ นี่ค่ะ มากับคิมเบอร์ลี่ด้วย นี่ค่ะทุกคน หน้าตาน้องออกแนวอิดโรยไม่ไหวแล้วนะคะทุกคน น้องง่วง น้องไม่ได้หน้าบูดนะคะ แต่น้องเหมือนจะเพลีย เหมือนจะง่วงนี่ค่ะ เราต้องกลับก่อนแล้ว ระหว่างเดินทางกลับน้องก็เจออะไรสีแดงๆ เป็นผู้นั่น เอง ขอเล่นขอแตะหน่อยนะคะ ไม่เคยเจอเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก นี่ค่ะจับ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 เขี่ยเขี่ยเอามาดูในสีแดงสวยมากขอเล่นหน่อยนะคะ นี่เลยค่ะน้องจะได้ตื่นตื่น อันนี้ขอเลยเล่นอีกทีเล่นอีกทีเขี่ยเขี่ยด้วยตีนนิดนึงเขี่ยด้วยเท้าไปนิดนึง คืออะไร ทุกคนนั้นก็เจอบังปั่นจักรยานสีชมพูระหว่างทางน้องก็เจอพี่พี่บังบังเพื่อนเพื่อนไปเรื่อยนะคะ กว่าจะถึงหน้าปากซอยน้องก็เจอเพื่อนเพื่อนเยอะมากค่ะ และระหว่างทางนี่น้องก็เดินไปชมนกชมไม้ชมสวนนะคะสวนมีเป็นต้นสนเยอะมากเลยลานกว้างเป็นต้นสนค่ะทุกคนนี่นะคะมีคลองน้ำแห้งไปแล้ว และน้องก็เจอบังกำลังพาว่าวนี่นะคะ ทีมน้าเดชของน้อง พวกนางก็จะเล่นว่าวชื่อว่าวค่ะทุกคน ทุกคนบังนาเดชมันมาแล้วหนีไป
เอาทำให้ดูของผมนะครับที่บ้านครับ หลายที่ไทยครับ อันละ100ครับหาเบี้ยซื้อเองครับ
ไหนดูพาวิ่งหน่อย